เอกหน้าฟัด รุ้งจรัสศิษย์คุณปอ ทายาทพระเอกดังในอดีตครับจำรูนศิษย์คุณปอ วันนี้น้องบูรับบทบาทเป็นกันที่มา ลูกสาวของท่านราชครูพินทุ นั่งชมกันไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ต้นรายการ จนถึงท้ายรายการ สนุกสนานอย่างแน่นอนครับผม ชมบทบาทการแสดงหน้าเวทีของนางเอกน้องบูรุ้งจรัสศัตรูสู่หัวใจ พร้อมด้วยวงดนตรีปีพาทวันชัยลักษิณไข่ปิ้น ร่วมบรรเลงครับ
เหรอ เขาว่า หนาวลม ห่มผ้า เขาว่า หนาวฟ้า พิงไฟ กันที่มา จับเจ้า ต้องหนาวหัวใจ จะทำชะไหน เพ้อเจอ วันนี้ร้อนไหม
ร้อนมากเลย
ร้อนจะลืมก่อนเลยเนี่ย
เหรอ
แหม
ต้องนั่งลำพันหัวใจรำพึง เพราะใจ คิดถึง แต่เธอ
ช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะมีงานติดต่อกันนะครับ
แหมอะไร
การพักผ่อนร่างกายน้องบูอาจจะน้อยไปสักนิด เมื่อคืนก็ชวนแม่ตีดัมมี่
ไม่ได้ชวนตีดัมมี่ชวนกินตีน้อยเฉย
ขอบคุณครับขอบคุณครอบครัว NR ครับที่ให้ความรักความเมตตาเสมอมาครับ